บิ๊กเพื่อไทยสารภาพผิดไปคุยพรรคส้มหรือรัฐธรรมนูญเผยถามผู้ใหญ่ในพรรคแล้วพบชูศักดิ์เป็นคนพูดวันถวายสัตย์ต้องแก้ปมจริยธรรมจากที่มีการรายงานค่ะออกมาถึงการยอมถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นจริยธรรมก่อนที่แกนนำพรรคเพื่อไทยจะมีการอ้างถึงพรรคร่วมเป็นคนเสนอแต่ความจริงค่ะกลับปรากฏขึ้นในทำนองตรงกันข้ามซึ่ง The Critic ค่ะได้มีการนำไทม์ไลน์มาให้ดูกันว่าใครกันแน่เป็นผู้ริเริ่มเริ่มกันที่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีการยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องจริยธรรมจุดเริ่มต้นไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยแต่เป็นข้อเสนอจากหัวหน้าพรรคการเมืองหลายพรรคที่แสดงความไม่สบายใจเราจึงเริ่มต้นคุยเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าจะดำเนินการอย่างไรเมื่อถามว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนเป็นคนอยากให้แก้นายภูมิธรรมกล่าวว่าที่คุยกับตนฟังดูเกือบทุกพรรคแต่ถ้าคุยทางการต้องคุยหลายพรรคต่อมาค่ะ สิบห้านาฬิกาในวันเดียวกันที่อาคารชินวัตรสามมีการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยประจำสัปดาห์นำโดยนายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานสสพรรคมีรัฐมนตรีแกนนำพรรคและสสทยอยเดินทางมาร่วมประชุมอาทินายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รายงานข่าวค่ะแจ้งว่านายชูศักดิ์ได้มีการกล่าวต่อที่ประชุมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราประเด็นจริยธรรมว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้เกิดมาจากพรรคเพื่อไทยแต่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ในพรรคร่วมรัฐบาลเป็นผู้เสนอมาล่าสุดวันนี้ ยี่สิบห้า กันยายนนายวิสุทธิ์ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลมีการกล่าวผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จะหารือกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่สนับสนุนการแก้ไขรายมาตราในประเด็นมาตรฐานจริยธรรมยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยได้ยื่นร่างแก้ไขดังกล่าวต่อรัฐสภาแล้วแต่คงหมวดจริยธรรมไว้ให้มีอยู่เหมือนเดิมขณะที่ประเด็นความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ยังคงมีเช่นเดิมแต่กำหนดกรอบปฏิบัติให้ชัดเจนไม่ใช่แก้ไขเพื่อเป็นข้อหลีกเลี่ยงอย่างไรก็ดีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยยังอยู่ระหว่างตรวจสอบของรัฐสภาและยังไม่ถูกบรรจุวาระหากเพื่อนไม่เอาด้วยเราต้องไปด้วยกันถอยได้ก็ถอยไม่ใช่เรื่องลำบากใจอะไรเป็นวิถีทางตามระบอบประชาธิปไตยเพราะพรรคเพื่อไทยแค่เสนอยังไม่บรรจุจะถอนออกมาก็ได้หรือบรรจุแล้วคาไว้ก็ได้ผมยอมรับผิดเพราะเป็นความต้องการที่จะเสนอร่างรัฐธรรมนูญประกบกับฝ่ายค้านที่เตรียมเสนอเช่นกันเมื่อถามถึงข้อเสนอแก้ไขจริยธรรมมีข้อเสนอจากหัวหน้าพรรคใหญ่นายวิสุทธิ์มีการกล่าวว่าข้อเท็จจริงจากพรรคประชาชนมาคุยกันกับตนก่อนว่ามีแนวคิดแก้ประมวลจริยธรรมออกทั้งหมดทำให้ตนไปปรึกษากับสสในพรรคว่า เขาขอมาแบบนี้จะเอาด้วยหรือไม่โดยสสในพรรคมองว่ากระแสสังคมอาจไม่ยอมรับหากตัดทั้งหมดเราจึงเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประกบและกำหนดว่าไม่ได้ตัดประมวลจริยธรรมและก่อนเสนอได้ถามผู้ใหญ่ในพรรคแล้วว่าทำได้หรือไม่ซึ่งนายภูมิธรรมในฐานะผู้ใหญ่ในพรรคบอกว่ามีหลายพรรคบอกมาว่าควรแก้แบบนั้นแบบนี้ซึ่งตนถือวิสาสะไปเองไม่ได้ฟังรายละเอียดทั้งหมดอาจฟังแล้วแปลความหมายผิดไม่ได้ถามว่าหัวหน้าพรรคคนไหนที่พูดในวันที่เข้าเฝ้าเมื่อได้รับสัญญาณจึงรีบทำเมื่อถามว่าการถอยทางการเมืองเสียหายหรือไม่นายวิสุทธิ์กล่าวว่าอย่าคิดว่าเสียหายหากไม่ถูกต้องไม่ถูกใจไม่ถูกเวลาถอยกันได้ผมยอมรับผิดเพียงผู้เดียวว่าตัดสินใจไวไปยืนยันไม่ตัดหมวดจริยธรรมหากจะด่ามาด่าที่ผมผมรับได้ดังนั้นเองค่ะ The Critic ก็มีการตรวจสอบย้อนกลับไปก็พบช่วงไทม์ไลน์ว่าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายชูศักดิ์ค่ะมีการกล่าวอธิบายคำว่าสืบสันดานทางกฎหมายต่อมาเมื่อถามว่าเป็นผลพวงมาจากคำว่าจริยธรรมของการวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจึงใช้วิธีการสืบสันดานเพื่อแก้ไขปัญหาใช่หรือไม่นายชูศักดิ์กล่าวว่าจะมองอย่างนั้นก็ได้เพราะเมื่อวานก็คือวันที่ ห้า กันยายนตนก็ได้มีการบอกไปแล้วว่าบางถ้อยคำอาจมีปัญหาอาจจะต้องปรับต้องแก้ซึ่งก็แล้วแต่มุมมองตนจึงอยากให้ทุกคนมองเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการเมืองอย่าไปเครียดอะไรมากอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critic ตรวจสอบในวันดังกล่าวก็พบว่าเป็นวันเดียวกันกับที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนรับหน้าที่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที